ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ จากการที่เรา ลงทุ่งลงนา <laughs> นะครับ ก็ มา ดู สระดูอะไรนะครับ ก็เลยได้ของกลับบ้านไปกินด้วยอาวุธของเรานะครับ ปืนผายิงปลาของเรานะครับ มาดูกันครับว่ามันใหญ่แค่ไหน <laughs> นะครับ ตัวสวยเลยนะครับเนี่ย ดูสิ ปลาช่อนปลาช่อนของเรานะครับเราปิดปิดปิดหน่อย นะครับ ปลาช่อนตัวสวยๆกลับบ้านเรานะครับ นี่แหละ ผลงานของวันนี้นะครับ ในการที่เรา ลงทุ่งนะครับ แต่บรรยากาศมันไม่เหมาะในการที่จะถ่ายทำนะครับ ดูสิครับมืดฟ้ามืดฝนมาช่วงจังหวะมันพอดีกับความมืดครับ แต่ก็ยังดีที่มีความหมานอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า เราพอได้อยู่ได้กินกันแล้วกัน <laughs> ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งก็โอ้ย คุ้มค่า กับการลงทุ่งนะครับ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูลองเทียบกับแขนดูว่ามันจะขนาดไหนเดี๋ยวจะจับขึ้นมาให้ดูครับไปครับ นี่นะครับ ความหมานของเรานะครับวันนี้ <laughs> โอ้ยมีใบไม้อะไรเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอาใบไม้ออกก่อน ถือว่า พอได้อยู่ได้กินตัวใหญ่เอฟจะนึ่งแปะซะ สุดยอด <laughs> กับผลงานของเรานะครับในการยิงปลานะครับ บรรยากาศก็ ใกล้จะฝนตกก็คงจะได้กลับบ้านนะครับ นะ มันอึมครึมเกินไปครับไม่มีจังหวะในการที่จะถ่ายทำให้ดีๆสวยๆเนาะ เราก็เลยเอายังไงก็เอา <laughs> ขอให้ได้ถ่ายทำ <laughs> ขอให้จัดได้โชว์ <laughs> กับความหมานของเรานะครับ ถือว่าสุดยอดความหมานที่ ได้พออยู่พอกินของเราในวันนี้นะครับ สุดยอด ฝีมือ <laughs> อยากโชว์ตัวเองหน่อยอยากชมตัวเองหน่อยดูครับความยาวนะครับ เลยศอกกันเลยทีเดียวนะครับ ไอ้ ตัวเนี่ยกำไม่ได้นะครับเนี่ย ดูกำไม่ได้ต้อง ล้วงเหงือกกันเลยทีเดียว <laughs> ความใหญ่โตของเรานะครับในการที่จะได้มาแต่ละครั้งถือว่าโชคดีแล้วกันนะครับ พอได้อยู่ได้กินไปเรื่อยๆตามวิถีชีวิตธรรมดาของคนเราในการหาอยู่หากินแบบบ้านๆมันจะมีความหมานมากหมานน้อยหมานตัวใหญ่หมานตัวเล็กก็แล้วแต่ละวันของมันก็แล้วกันนะครับ ในความโชคดีของเรากับการที่จะได้ อยู่ได้กิน บางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้เลย <laughs> หาไม่ได้เลยก็มีนะครับกับการหาอยู่หากินของเรานะครับ ซึ่งมันไป ตามอุ้ยถุงจะไป นั่นเห็นไหมลมมาแล้วครับ ก็คงจะมีแค่นี้แล้วครับขอบคุณครับที่มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม กับความหมานของเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ แซ่บๆสุดยอด ของความแซ่บกันเลยทีเดียวกันแล้วกันนะครับขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามดูคลิปดีๆของเราอีกต่อไปนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ